ได้เลยนะครับ ประมาณนี้นะ นะฮะสู้ครับน้องก็สู้เห็นไหมสู้นะเนี่ยสู้นะเนี่ย นี่หลอกล่อหลอกล่อสู้เลยครับฉกนะฮะ ฮะฉกครับฉกครับเหมือนจะดุนะครับคนนี้นะครับ นะ สวัสดีครับวันนี้ตอนเช้าวันที่ 10นะฮะเราเจองูแถวซอยสุขุมวิท23หรือซอยจันทร์นะครับน่าจะเป็นงูทางมะพร้าวนะฮะหรือว่า เท้าเห่านะครับเห่าพร้าวนะครับประมาณนี้ เป็นงูไม่มีพิษนะครับผมแต่จะไวมากนะครับผมเดี๋ยวจะทำการจับแล้วตะครุบเลยนะใช้มือใส่ถุงมือนิดนึงนะครับไม่ต้องใช้ครีมอะไรมากมายนะครับเดี๋ยวเราจะค่อยตะล่อมตะล่อมเข้าไป นะผมเดี๋ยวดูก่อนดูท่าทางก่อน มันอยู่ตรงไหนนะ แป๊บนึงนะครับ นะเห็นแทนหางไหมของตัวนะ จับได้เลยนะครับประมาณนี้นะ นะฮะสู้ครับน้องก็สู้เห็นไหมสู้นะเนี่ยสู้นะเนี่ย นี่หลอกล่อหลอกล่อสู้เลยครับฉกนะฮะ ฮะฉกครับฉกครับเหมือนจะดุนะครับคนนี้นะครับ นะประมาณนี้อันนี้คืองูไม่มีพิษนะครับเป็นงูที่น่าสงสารเหมือนกันครับนะฮะ ทำท่าจะฉกนะครับประมาณนี้นี่ฮะ หลอกล่อได้เขาเรียกว่าเห่าพร้าวนะครับผมครับช้านะครับไม่ยากนะครับผม ครับงูตัวนี้จะเหมือนการแสดงละครเหมือนจะแกล้งตายได้ตัวนี้นะฮะ นะน้องน่าสงสารนะครับประมาณนี้แล้วไวมากครับงูเพศนี้ไวครับเนี่ย เขาบัดเขาก้อนตัวก็จะปล่อยฉี่ไหลเข้ามา เดี๋ยวเราจะใส่กระสอบนั้นแล้วกันประมาณนี้ฮะ นะครับไม่เป็นไรครับ คนเดียวได้ครับ อันนี้คืองูไม่มีพิษนะครับเป็นงูที่น่าสงสารเหมือนกันครับนะฮะ ทำท่าจะฉกนะครับประมาณนี้นี่ฮะ หลอกล่อได้เขาเรียกว่าเห่าพร้าวนะครับผมครับช้านะครับไม่ยากนะครับผม ครับงูตัวนี้จะเหมือนการแสดงละครเหมือนจะแกล้งตายได้ตัวนี้นะฮะ นะน้องน่าสงสารนะครับประมาณนี้แล้วไวมากครับงูเพศนี้ไวครับเนี่ย เขาบัดเขาก้อนตัวก็จะปล่อยฉี่ไหลเข้ามา เดี๋ยวเราจะใส่กระสอบนั้นแล้วกันประมาณนี้ฮะ นะครับไม่เป็นไรครับ คนเดียวได้ครับ นะครับเรียบร้อยนะครับผม ก็เดี๋ยวปล่อยคืนสู่ธรรมชาตินะครับโทรหาเราเบอร์เดียวนะครับ199นะครับโอเคครับเรียบร้อยครับผม
ขอบคุณค่ะ
มีเห่าฟ้านะครับ เอาเราเลี้ยงไป นะครับ หายไปไหนแล้วไม่รู้ เรียบร้อยนะครับ นะครับธรรมชาติ โอเคครับ